สวัสดีครับ คิดเรื่องอยู่วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาดูโครงการบ้านเดี่ยวจากทาง SC ASSET กันครับ โครงการนี้คือ VENUE Flow แจ้งวัฒนะนะครับ ที่ภายในโครงการจะเน้นบรรยากาศความร่มรื่นจากต้นไม้ใหญ่ให้เห็นหลายจุดเลยครับ และมีพื้นที่สวนหย่อมขนาดประมาณ สอง ไร่กว่า มีฟังก์ชันให้ใช้งานที่หลากหลาย ทั้งโซนพื้นที่ทำงาน พื้นที่เล่นสำหรับเด็กๆ พื้นที่กิจกรรมออกกำลังกายครับส่วนของตัวบ้านนะครับจะเป็นบ้านเดี่ยวหน้ากว้างออกแบบมาในสไตล์นอร์ดิกนะครับซึ่งรองรับทั้งครอบครัวขนาดเริ่มต้นและครอบครัวขนาดใหญ่ที่พาผู้สูงอายุมาอยู่ได้ด้วยครับ
ที่นี่นะครับเขาเปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ
อืม
ที่ตั้งของโครงการเนี่ยเขาจะอยู่ในซอยวัดสะพานสูงที่แยกออกมาจากซอยหอการค้าไทยอีกทีนะครับ
ครับ อืม
ซอยนี้เนี่ยเขาจะเป็นซอยที่เชื่อมโยงออกถนนได้สองเส้นเลยก็คือทั้งถนนชัยพฤกษ์แล้วก็ถนนสะพานนนทบุรีบางบัวทองนะครับโดยตัวโครงการเนี่ยเขาจะตั้งอยู่อิงกับถนนสะพานนนทบุรีบางบัวทองมากกว่าเข้ามาจากปากซอยเนี่ยประมาณแปดร้อยห้าสิบเมตรครับ ขนาดของที่ดินโครงการนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบหก ไร่นะครับ มีจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสี่ ยูนิต ลักษณะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นทั้งหมดครับ กับราคาเริ่มต้นที่ ห้าจุดห้าเก้า ล้านบาทนะครับ รายละเอียดโครงการจะมีอะไรบ้างตามพวกเราไปดูกันเลยครับ
ผมเชื่อว่าความปลอดภัยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะฮะสำหรับคนที่จะเลือกบ้านในโครงการจัดสรรนั่นเองนะครับซึ่งในแต่ละโครงการเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยที่ให้มามากน้อยไม่เท่ากันนั่นเองนะฮะแต่จากที่ผมไป survey ดูโครงการนี้มาแล้วนะครับพบว่าบ้านในราคาประมาณ ห้าถึงเจ็ด ล้านนะโครงการนี้ถือว่าให้มาเยอะพอสมควรนะครับมีที่อะไรบ้างเดี๋ยวผมเริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยก็คือพี่รปภฮะพี่รปภนะฮะนอกจากที่เขาประจำอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโครงการนี้แล้วนะครับภายในโครงการเนี่ยก็จะมีป้อมชั่วคราวประจำตามจุดต่างๆอีกด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับผมไปสอบถามทางพี่รปภมาแล้วนะฮะในทุกๆสองชั่วโมงเวลากลางวันเนี่ยพี่รปภจะมีการขับรถออกไปตรวจตาบ้านตามซอยจุดต่างๆแต่ว่าในช่วงเวลากลางคืนนะฮะรอบที่เขาออกไปตรวจตาก็จะถี่ขึ้นก็คือในทุกๆหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับถัดมาครับก็คือลักษณะประตูของโครงการนี้คุณผู้ชมที่ประตูของโครงการนี้เขาเลือกใช้ก็คือประตูเหล็กรางเลื่อนอัตโนมัตินะครับซึ่งเวลาลูกบ้านจะเข้าออกเนี่ยก็จะใช้เป็นระบบแบบบลูทูธระยะไกลหรือว่าคล้ายๆกับทางด่วน Easy Pass นั่นเองนะฮะแต่ลักษณะประตูอย่างนี้นะข้อดีของเขาก็คือได้ในเรื่องของความมิดชิดมากกว่ารั้วไม้กั้นกระดกนะครับพวกมอเตอร์ไซค์ต่างๆเนี่ยไม่สามารถแอบเล็ดลอดเข้าไปได้รวมไปถึงน้องสัตว์ตัวเล็กๆอย่างพวกน้องหมาน้องแมวด้วยก็จะได้ความมิดชิดในเรื่องนี้นั่นเองฮะและนอกจากนี้นะครับโครงการนี้ไม่ได้มีซุ้มประตูทางเข้าออกเพียงจุดเดียวนะครับทางโครงการเนี่ยเขาออกแบบให้มีตัวซุ้มถึงสองประตูด้วยกันหรือว่า double gate นั่นเองนะครับตอนนี้ที่ผมยืนอยู่คือตำแหน่งของประตูที่สองนะฮะซึ่งจะห่างออกจากตัวประตูแรกระยะทางประมาณสักเก้าสิบเมตรนะครับซึ่งอันนี้ก็จะได้ความปลอดภัยแน่นหนาเพิ่มมากขึ้นและทางโครงการนะครับยังมีการคิดเกี่ยวกับเรื่องของ privacy หรือความเป็นส่วนตัวในการออกแบบพื้นที่ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับก็คือระยะทาง เก้าสิบ เมตรระหว่างเกตที่หนึ่งกับเกตที่สองตรงนี้นะครับ ซ้ายมือของผมก็จะเป็นโซนของอาคารคลับเฮาส์นะฮะที่มีที่จอดรถของ visitor มาด้วยนะครับเท่ากับว่าลูกบ้านท่านไหนนะครับถ้าเราจะเชิญเพื่อนหรือว่าเชิญแขกมาคุยงานหรือคุยอะไรที่บ้านของเรานะครับเราสามารถเชิญพวกเขาเนี่ยมาอยู่ที่โซนนี้ก่อนได้ให้เขามาจอดรถแล้วก็ไปนั่งรอที่โซนล็อบบี้นั่นเองนะครับทีนี้ทั้งคนแล้วก็รถของแขกเนี่ยก็จะไม่ไปปะปนกับโซนที่อยู่อาศัยของลูกบ้านด้านในก็จะได้ความเป็นส่วนตัวในเรื่องนี้นั่นเองนะฮะและนอกจากนี้นะครับจุดอื่นๆที่มีเกี่ยวกับความปลอดภัยก็คือเรื่องของโซนด้านหน้าจะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดมาให้ทั้งหมด แปด จุดด้วยกันรวมไปถึงออกแบบรั้วรอบโครงการตรงนี้นะครับให้เป็นรั้วคอนกรีตทึบสูง สองจุดแปด เมตรต่อด้วยรั้วระแนงเหล็กแหลมอีก ยี่สิบ เซนรวมเป็น สาม เมตรครับและภายในตัวบ้านก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับคือบ้านเนี่ยจะมีการติดตั้งระบบ Magnetic Sensor มาให้เป็นสัญญาณที่ตรวจจับการเปิดปิดประตูหน้าต่างทุกจุดทั้งชั้นหนึ่งและก็ชั้นสองมาให้เลยครับ
บรรยากาศภายในโครงการนี้นะครับเขาจะเน้นเรื่องของความร่มรื่นนะแล้วก็การออกแบบพื้นที่สีเขียวต่างๆเพื่อให้ลูกบ้านเนี่ยรู้สึกว่าได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้นนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ตั้งแต่ผ่านซุ้มประตูเข้ามาในโครงการเลยคุณผู้ชมบริเวณริมถนนโซนด้านหน้าตรงนี้เขาจะปลูกต้นไม้ใหญ่เอาไว้อย่างต้นจามจุรีนะครับซึ่งตั้งแต่เปิดโครงการมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับผ่านไปประมาณปีกว่าๆแล้วต้นไม้ใหญ่เหล่านี้เขาเริ่มเติบโตเต็มที่ให้ร่มเงาได้เยอะแล้วนะครับเวลาที่รถขับผ่านไปมาเนี่ยนะครับก็จะได้บรรยากาศความร่มรื่นมากขึ้นหรืออย่างที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นถนนเมนที่อยู่โซนด้านหน้านะครับเขาทำออกมาเนี่ยกว้างถึง สิบแปด เมตรเลยนะครับทำให้สามารถทำเกาะกลางถนนได้แล้วก็มีขนาดเกาะกลางที่ใหญ่พอให้ปลูกต้นไม้ใหญ่แบบนี้ได้ต่อเนื่องมาจนถึงการออกแบบอาคารคลับเฮาส์ของที่นี่ครับเขาก็จะมีแนวคิดนะครับในการที่จะสอดแทรกพวกพื้นที่สีเขียวต่างๆเนี่ยให้รวมเป็นส่วนหนึ่งของตัวอาคารด้วยนะฮะเวลาที่ลูกบ้านเนี่ยเข้าไปใช้การใช้งานห้องต่างๆภายในเนี่ยก็จะมีมุมมองที่เชื่อมโยงมายังพื้นที่สวนหรือว่าพื้นที่ของต้นไม้ที่เขาปลูกอยู่ภายนอกอาคารนะครับบรรยากาศภายในเนี่ยก็จะรู้สึกโปร่งขึ้นแล้วก็มีบรรยากาศที่น่าใช้งานมากขึ้นนะครับรวมไปถึงพื้นที่สวนหย่อมเองคุณผู้ชมที่เนี่ยเขาออกแบบมาให้มีสวนหย่อมนะครับกระจายอยู่สองจุดด้วยกันนะครับก็คือจุดนึงเนี่ยจะอยู่โซนด้านหน้าตรงนี้ ติดติดกันกับอาคารคลับเฮาส์เลยนะครับกับอีกจุดหนึ่งนะครับจะอยู่ถัดเข้าไปโซนด้านในนะซึ่งผมมองว่าการแบ่งสวนออกเป็นสองตำแหน่งแบบนี้นะครับทำให้ลูกบ้านเนี่ยไม่ว่าจะอยู่โซนไหนของพื้นที่ดินโครงการเนี่ยเขาจะได้มีระยะในการเดินไปใช้งานหรือปั่นจักรยานไปใช้งานเนี่ยที่ไม่ไกลจนเกินไปนะครับขนาดของพื้นที่สวนในแต่ละจุดนะครับเขาจะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งไร่ได้นะครับอย่างตอนนี้ผมอยู่ที่สวนโซนด้านหน้าของโครงการด้านในสวนนะจะมีทั้งโซนที่จัดเป็นสนามหญ้านะครับโล่งๆเลยให้เด็กๆมาวิ่งเล่นตามเนินต่างๆได้นะครับแล้วก็มีการทำทางเดินเนี่ยลัดเลาะไปตามพื้นที่ต่างๆของสวนตรงนี้ก็จะได้ร่มเงาของต้นไม้ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็จะมีจุดชมวิวตรงนี้ครับที่เขาทำเป็นสเต็ปขั้นบันไดสูงขึ้นไปนะครับด้านล่างเนี่ยจะมีพื้นที่นั่งเล่นส่วนหนึ่งส่วนด้านบนถ้าเราเดินขึ้นไปนะครับก็จะสามารถขึ้นไปชมวิวสวนแล้วก็ชมวิวของโครงการนี้ในมุมที่กว้างขึ้นได้ครับ
คุณผู้ชมครับพื้นที่ส่วนกลางของโครงการเนี่ยเขาจัดฟังก์ชันมาให้ค่อนข้างหลากหลายย่อยๆมากๆเลยนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมไปดูส่วนกลางมาครบหมดแล้วนะฮะซึ่งผมน่ะสามารถจัดโซนนี้ออกเป็นสามกิจกรรมหลักๆด้วยกันได้ก็คือโซนสำหรับพื้นที่ทำงานโซนสำหรับเด็กๆแล้วก็โซนสำหรับออกกำลังกายนั่นเองครับอย่างแรกผมพาคุณผู้ชมมาดูโซนสำหรับพื้นที่ทำงานก่อนนะครับบริเวณห้องนี้ที่ผมอยู่นะฮะก็คือบริเวณชั้นหนึ่งของโซนอาคารคลับเฮาส์ซึ่งเป็นล็อบบี้ของโครงการนี้นั่นเองนะฮะบรรยากาศของล็อบบี้ที่นี่นะฮะจะค่อนข้างดูโปร่งโล่งมากๆเพราะว่าผนังรอบด้านทั้งสี่ฝั่งเนี่ยเป็นผนังกระจกทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็จะมีกลิ่นอายการตกแต่งที่คล้ายๆกับคาเฟ่อยู่บ้างนะครับซึ่งสำหรับบ้านไหนที่บ้านเราไม่เรียบร้อยก็สามารถใช้ห้องเนี่ยเป็นห้องที่รับรองแขกหรือว่ารับรองเพื่อนๆเราก็ได้นะฮะแต่ว่าถ้าอยากจะทำงานจริงจังเป็นกิจลักษณะนะครับติดกับโซนล็อบบี้ห้องนี้จะมีห้องที่อยู่ติดกันก็คือ Co-working Space นั่นเองคุณผู้ชมภายใน Co-working Space แห่งนี้นะครับจุดที่ผมชอบมุมแรกเลยนะครับก็คือมุมนี้ฮะมุมนี้ทางโครงการเขาจะใส่เป็นโต๊ะเคาน์เตอร์บาร์มาให้เป็นรูปตัว L แบบนี้นะครับซึ่งสำหรับลูกบ้านท่านไหนนะฮะก็อาจจะหยิบพวกแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กหรือว่า iPad จากที่บ้านนะมานั่งทำงานได้ด้านล่างก็สามารถเสียบปลั๊กได้ด้วยนะครับและด้วยการออกแบบอาคารของพื้นที่คลับเฮาส์ตรงนี้นะครับเขาจะออกแบบให้ตรงกลางอาคารเนี่ยเป็นลักษณะช่องวอยนะครับทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยส่องผ่านมาตรงกลางอาคารได้แล้วก็จะมีการจัดสวนตรงกลางปลูกต้นไม้นะครับระหว่างที่เราทำงานเนี่ยก็สามารถพักสายตามองพื้นที่สีเขียวได้นั่นเองนะฮะแต่ถ้าเราทำงานเหนื่อยๆนะครับด้านหลังตรงนี้ก็จะมีมุมของโซฟานั่งเล่นประมาณสักสี่ที่นั่งนะครับก็มานั่งพักผ่อนเล่นมือถือหรือว่าเสียบชาร์จมือถือจากตรงนี้ก็ได้นะครับหรือสำหรับใครนะครับที่อยากจะทำงานมีความเป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับเขาจะมีการแยกออกไปอีกโซนหนึ่งก็คือโซนของ meeting นะฮะ โซน meeting จะอยู่ตรงมุมนี้ครับติดกับ co-working space เลยนะครับด้านในสุดจะเป็น pod เล็กๆแบบสองที่นั่งให้คุยงานเป็นส่วนตัวนะฮะแล้วก็ตรงกลางห้องเขาจะวางโต๊ะประมาณสัก หกถึงแปด ที่นั่งนะครับให้มาพูดคุยงานกันได้และทางฝั่งนี้นะครับจะมีการติดตั้งจอทีวีขนาดใหญ่เอาไว้สำหรับสกรีนขึ้นจอได้นั่นเองครับถัดมาโซนที่สองนะครับก็คือโซนสำหรับเด็กๆคุณผู้ชมสำหรับผู้ปกครองที่เรามาซื้อโครงการจัดสรรนะฮะแน่นอนนะฮะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้ลูกๆเนี่ยมีพื้นที่ให้เขาวิ่งเล่นกันใช่ไหมครับโครงการนี้ก็จะมีการออกแบบโซนพื้นที่สำหรับเด็กๆทั้งโซนในร่มและโซนกลางแจ้งเลยนะครับอย่างห้องนี้ก็คือ Kids Zone นะครับที่อยู่ในร่มนะฮะเป็นห้องติดแอร์นั่นเองนะฮะบรรยากาศภายในห้องนะฮะก็ค่อนข้างโปร่งเช่นเดียวกันผนังรอบด้านเป็นกระจกทั้งหมดเลยนะครับและภายในห้องก็จะมีการปูด้วยพื้นยาง อี พี ดี เอ็ม แบบนี้นะครับเผื่อที่เวลาที่ลูกๆเขาวิ่งเล่นขึ้นมาแล้วเขาเกิดหกล้มก็สามารถลดแรงบาดเจ็บได้นั่นเองนะครับแต่สำหรับวันไหนที่อากาศดีๆนะครับในช่วงที่แดดร่มแล้วผมแนะนำว่าจะมีอีกโซนหนึ่งก็คือโซน outdoor ด้านนอกที่อยู่ติดกันเลยนะครับโซนนี้นะฮะสิ่งที่สะดุดตาผมก่อนเลยก็คือเรื่องของ สีสันนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานพื้น อุปกรณ์เครื่องเล่นเด็กต่างๆเนี่ยสีสันเขาจะดูสดใสสะดุดตามากๆเลยนะครับ และบริเวณนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่เขาออกแบบให้เด็กเนี่ยเขาสามารถนำจักรยานคันเล็กๆเนี่ยมาปั่นบนรันเวย์กันได้ด้วยครับ สุดท้ายนะครับก็คือโซนสำหรับการออกกำลังกายคุณผู้ชม โซนสำหรับการออกกำลังกายโครงการนี้เขาจะแยกออกเป็น สอง จุดด้วยกัน ก็คือบริเวณอาคารคลับเฮาส์แล้วก็สวนหย่อมจุดที่สองนะครับ เดี๋ยวผมมาพูดถึงบริเวณอาคารคลับเฮาส์ก่อนนะครับ ไฮไลท์อย่างแรกก็คือสระว่ายน้ำครับ สระว่ายน้ำของที่นี่เป็นระบบเกลือนะครับ ขนาดที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เมตร ส่วนความยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ พื้นที่ส่วนหนึ่งของปลายสระฝั่งนี้นะครับ จะเป็นบริเวณสระน้ำตื้นนะครับ เขาจะมีการวางตัว pool bed หรือสามารถไปนอนเล่นอาบแดดกันได้ในช่วงเย็นๆนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะฮะ อันนี้ผมชอบมากสำหรับผู้ปกครองนะครับ ก็คือสระเด็กนั่นเองนะฮะสำหรับผู้ปกครองที่อยากจะพาลูกๆมาว่ายน้ำนะครับ ตำแหน่งของสระเด็กของเขาเนี่ยจะอยู่ภายใต้ชายคาด้วยนะครับ เท่ากับว่าเนี่ยเราสามารถพาลูกๆมาใช้งานได้ทั้งวันเลยนะครับ ไม่โดนแดดโดนฝนด้วยนะครับ และถ้าเรามองขึ้นไปจากจุดนี้นะฮะ ก็จะเห็นอีกหนึ่งห้องออกกำลังกายก็คือห้องฟิตเนสนั่นเองนะครับ ห้องฟิตเนสห้องนี้นะฮะเขาจะมีการวางเครื่องเล่น weight training กับ cardio เอาไว้ ลูกบ้านสามารถมาใช้งานได้ประมาณสัก เก้า ท่านพร้อมๆกันนะครับ และตำแหน่งของช่องแสงหรือว่าช่องเปิดนะฮะ หลักๆเนี่ยเขาจะหัน face view ออกไปทางสวนหย่อมที่เก้งพาไปดูนั่นเองครับ ส่วนพื้นที่ส่วนกลางอีกจุดหนึ่งที่เป็นโซนออกกำลังกายอย่างที่ผมบอกไปก็คือบริเวณตำแหน่งของสวนหย่อมจุดที่สองนะฮะ ตรงจุดนั้นนะฮะ อย่างแรกคือเราสามารถไปเล่นแบดมินตันได้ด้วยนะครับ บริเวณสนามหญ้าโล่งๆตรงนั้นนะฮะ ทางโครงการมีการขึงเน็ตตะข่ายไว้ให้นะครับ ก็ไปตีแบดเล่นกันในครอบครัวได้นะครับ หรืออีกมุมหนึ่งนะฮะที่เป็นจริงจังมากขึ้นก็คือสนามบาสเกตบอลนะครับ ด้วยการออกแบบของเขาเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆ ก็คือตรงกลางสนามบาสเกตบอลนะครับเขาจะทำเสาที่เป็นแป้นบาสขึ้นมานะฮะ แต่ว่าเสาเนี่ยจะมีแป้นบาสถึง สี่ ฝั่งด้วยกัน แล้วก็จะมีความสูงไม่เท่ากันด้วยนะครับ ก็จะรองรับสำหรับกลุ่มคนที่มีอายุแตกต่างกันไป ตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงผู้ใหญ่เลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานพร้อมๆกันได้ด้วยครับ สำหรับบ้านในโครงการนี้นะครับจะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นทั้งหมดเลยครับ โดยมีให้เลือกอยู่ สาม แบบด้วยกัน เริ่มต้นที่แบบแรกคือ Peony ครับ สร้างอยู่บนที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร จัดฟังก์ชันออกมาเป็น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถครับ ถัดมาตัวกลางคือ Prewed ครับ สร้างอยู่บนที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางเมตร จัดฟังก์ชันออกมาเป็น สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถครับ และสุดท้ายคือแบบใหญ่สุดครับ คือ Persian Persian เนี่ยสร้างอยู่บนที่ดินเริ่มต้น หกสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตร จัดฟังก์ชันออกมาเป็น สี่ ห้องนอน หนึ่ง พื้นที่อเนกประสงค์ สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถครับ โดยปัจจุบันโครงการจัดเก็บค่าส่วนกลางอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาทต่อตารางวาต่อเดือนครับ
บ้านของโครงการนี้นะครับเขาจะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นที่มีให้เลือกทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน
ครับ
ซึ่งทางโครงการเนี่ยนะครับเขาจะทำบ้านตัวอย่างให้ดูครบทั้ง สาม แบบเลยคุณผู้ชม โดยวันนี้นะครับจะพามาดูบ้าน type ใหญ่สุดของโครงการนี้กันที่ชื่อว่าเพอร์เซียนนะครับเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น อยู่บนที่ดินเริ่มต้น หกสิบ ตารางวา
อืม
พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตรครับจัดออกมาเป็น สี่ ห้องนอน หนึ่ง พื้นที่อเนกประสงค์ สาม ห้องน้ำ แล้วก็จอดรถได้ สอง คันนะครับ
ครับ
สไตล์ของบ้านที่เนี่ยพี่ปั้นเขาใช้คำว่าเป็นสไตล์นอร์ดิกนะครับ
อ่า
ความเป็นนอร์ดิกที่ผมเห็นเลยนะก็คือ
อืม
จะเห็นได้ชัดเจนจากฝั่งด้านหน้าบ้านนะครับที่เขาจะมีกรอบบ้านส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทำเป็นทรงจั่วล้อไปกับตัวหลังคา
ครับ ทรงจั่ว
แต่ด้วยสภาพอากาศบ้านเราที่บางทีก็มีแดดจัดมีฝนตกหนักนะครับ
อืม
หลังคาด้านบนสุดเนี่ยเขาก็เลยมีการยื่นชายคาออกมานะเพื่อที่จะทำให้สามารถกันน้ำกันฝนต่างๆได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็
อืม ครับ
character ของตัวบ้านเองเนี่ยจะเห็นว่านี่คือบ้านหน้ากว้างนะ
อ่าใช่
บ้านหน้ากว้างเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการออกแบบพวกช่องแสงต่างๆเนี่ยจะสามารถใส่ได้เยอะขึ้น แล้วก็ขนาดของช่องแสงเขาจะกว้างด้วยทำให้พื้นที่หรือว่าห้องต่างๆภายในบ้านนะครับเปิดรับแสงได้ทั่วถึงมากขึ้น
อืม
แล้วก็เปิดระบายอากาศได้ดีขึ้นด้วย
อ่า ใช่
รวมไปถึงการจัดโซนนิ่งหรือฟังก์ชันต่างๆภายในบ้านเนี่ยจะเป็นสัดส่วนแล้วก็ใช้งานได้สะดวกขึ้น คือพูดแบบนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในบ้านกันเลยดีกว่าครับ
อืม ไปกันเลยครับ เข้ามาด้านในบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูกันว่ามีฟังก์ชันอะไรที่ค่อนข้างโดดเด่นบ้างนะครับ เริ่มจากโซนแรกที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนเลยก็คือโซนของพื้นที่นั่งเล่นนะครับ พื้นที่นั่งเล่นตรงนี้นะฮะค่อนข้างมาตรฐานนะครับ เราสามารถวางโซฟาขนาดประมาณสัก สามถึงสี่ ที่นั่งได้ ระยะดูทีวีก็ประมาณสัก สาม เมตรนั่นเองนะฮะ ซึ่งจุดที่เขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้ก็คือขนาดของช่องแสงนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูด้านหน้าบ้านที่เป็นประตูกระจกบานเลื่อนสองตอนขนาดใหญ่นะครับ รวมไปถึงฝั่งด้านหลังของโซฟาตรงนี้ก็ให้เป็นหน้าต่างแบบ oversize มาด้วยนะฮะ อันนี้เรียกว่าใหญ่ใกล้เคียงกับประตูแล้วนะครับ ถัดมามาดูฝั่งด้านหลังบ้านกันบ้างนะครับ เนื่องด้วย character ของบ้านหลังนี้ที่เป็นบ้านหน้ากว้าง ทำให้ความลึกของบ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้ลึกมากนะฮะ ซึ่งพื้นที่ฝั่งด้านหลังบ้านตรงเนี้ยก็จะเป็นฟังก์ชันของโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ ตัวโต๊ะเนี่ยลักษณะของการวางเนี่ยเราควรจะวางไปขนานกับหน้ากว้างของตัวบ้านนะครับ ซึ่งอันนี้เวลามีแขกมาแล้วก็ไปเสริมตัวเก้าอี้หัวโต๊ะท้ายโต๊ะรองรับปรับเปลี่ยนเป็นแปดที่นั่งได้นะครับ แล้วก็ฝั่งด้านหลังก็จะมีช่องแสงขนาดใหญ่แบบเดียวอีกจุดหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นหน้าต่างแบบ oversize นะครับ ซึ่งอันเนี้ยทำให้มุมมองต่างๆ เราสามารถไปเชื่อมโยงกับสวนฝั่งด้านหลังบ้านได้ ทีนี้ติดกันนะครับกับพื้นที่รับประทานอาหารตรงนี้ ก็จะมีอีกพื้นที่หนึ่งทางซ้ายมือผมครับ คุณผู้ชมอันนี้จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ ที่ผมบอกว่าเป็นพื้นที่อเนกประสงค์เพราะว่าในบ้านมาตรฐานเนี่ยเขาไม่ได้กั้นห้องไว้ให้ จะเป็นแบบ Open Plan สามารถเชื่อมโยงกันได้นะครับ แต่อันนี้เป็นไอเดียที่ทางโครงการทำเอาไว้ให้ดูว่า ถ้าเราอยากจะได้อีกหนึ่งห้องฟังก์ชันการใช้งานที่เป็นสัดเป็นส่วน เราก็สามารถกั้นเป็นห้องแบบนี้ได้ และถ้าเราใช้เป็นประตูบานเลื่อนกระจกแบบนี้นะฮะก็ยังเชื่อมโยงมุมมองและแสงธรรมชาติได้ด้วยนะครับผมพาเข้าไปดูด้านในนิดนึงนะครับโดยบ้านตัวอย่างนะฮะเขาตกแต่งพื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้เป็นสไตล์ของเจ้าของบ้านที่เป็น character ของบาริสต้านะครับเป็นมุมชงชาชงกาแฟอะไรต่างๆได้นะฮะซึ่งพื้นที่นี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าด้วยความเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะครับเราอาจจะปรับเปลี่ยนห้องนี้เป็นห้อง work from home หรือว่าห้องทำงานส่วนตัวของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้บรรยากาศเนี่ยจะค่อนข้างโปร่งเลยนะเพราะว่าผนังทั้งฝั่งด้านหน้าบ้านหลังบ้านเป็นผนังกระจกทั้งหมดเลยด้านหลังเชื่อมโยงมุมมองสวนได้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีเฉลียงฝั่งด้านหน้าบ้านอันนี้สามารถเดินออกไปใช้งานเชื่อมโยงกับสวนภายในบ้านของเราก็ได้ไอเดียบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนนะครับแล้วก็รอบๆเราก็สามารถเล่นกับผืนที่ดินภายในตัวบ้านของเราทำเป็นมุมชมสวนน้ำพุตกแต่งในบ้านก็ได้นะครับและอีกหนึ่งไอเดียนะฮะก็คือสำหรับครอบครัวไหนที่มีสมาชิกในบ้านเยอะๆนะครับห้องนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันห้องนอนที่ห้าก็ได้ด้วยครับ
ถัดจากส่วนนั่งเล่นกินข้าวนะครับมาอีกฝั่งหนึ่งของบ้านตรงนี้เราจะเข้ามาสู่โซนที่มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นเพราะว่าตรงนี้จะเป็นการใช้งานของเฉพาะเจ้าของบ้านแล้วนะครับขวามือของผมก็คือบันไดที่ขึ้นไปชั้นสอง ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นห้องครัวส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนที่อยู่ที่ชั้นหนึ่งเดี๋ยวจะพามาดูห้องนอนตรงนี้ก่อนคุณผู้ชม ภายในห้องนอนของบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาไม่ได้จัดเป็นห้องนอนครับอันนี้คือเป็นลักษณะของครอบครัวที่เราอาจจะไม่ได้ต้องใช้ห้องนอนครบทุกห้องนะครับห้องนอนที่ชั้นหนึ่งสามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่อื่นๆอย่างเช่นพื้นที่นั่งทำงาน work from home หรือส่วนนั่งเล่นอ่านหนังสือแบบเป็นส่วนตัวได้เลยเพราะว่าอยู่ในห้องห้องหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราจะจัดเป็นห้องนอนเนี่ยก็ทำได้เพราะว่าเมื่อกี้ผมลองวัดระยะดูนะความยาวของห้องนี้ประมาณสักเกือบเกือบสามเมตรได้นะครับความกว้างก็ประมาณสองเมตรหกสิบถึงสองเมตรเจ็ดสิบเราวางเตียงประมาณสามฟุตครึ่งในห้องนี้ได้เลยนะครับแล้วก็บรรยากาศในห้องนี้เราจะได้ช่องแสงจากด้านหลังบ้านตรงนี้เป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับแล้วก็เขายังมีกิมมิคภายในห้องก็คือจะมีช่องแสงเพิ่มขึ้นมาฝั่งด้านนี้ด้วยจะเป็นช่องแสงแบบบาน fix แนวตั้งแบบนี้ทำให้บรรยากาศในห้องเนี่ยดูโปร่งมากขึ้นนะครับ ถัดมาครับถ้าเดินเข้าไปด้านในสุดเนี่ยจะเป็นห้องครัวแต่ว่าตรงนี้จะเห็นว่ามีประตูอยู่ประตูบานเนี่ยจะเป็นประตูที่เชื่อมโยงกับส่วนของพื้นที่จอดรถด้านนอกเวลาที่เจ้าของบ้านซื้อกับข้าวซื้อของมาเยอะๆเนี่ยนะครับข้อดีก็คือเวลาเดินเข้ามาเนี่ยจะใกล้กับห้องครัวเลยเดินเก็บในห้องครัวได้เลยแล้วก็เป็นประตูที่ติดตั้งระบบ digital door lock มาให้ด้วยนะครับเป็นแบบระบบกดรหัสนะครับด้านซ้ายมือตรงนี้ก่อนจะไปถึงห้องครัวเนี่ยจะมีห้องน้ำอยู่คุณผู้ชมจะเป็นห้องน้ำที่มีส่วนอาบน้ำด้วยนะดังนั้นใครที่นอนที่ห้องนอนชั้นหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะเดินมาเข้าห้องน้ำอาบน้ำตรงนี้ได้ส่วนห้องครัวจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าพื้นห้องครัวเนี่ยเขาออกแบบมาให้เป็นระดับเดียวกันหมดเลยนะคุณผู้ชมเวลาเราถือกับข้าวเดินเข้าเดินออกครัวจะได้ไม่ต้องกลัวเดินสะดุดนะครับแล้วก็ประตูจะให้เป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้ก็เลื่อนเปิดปิดได้สะดวกรวมถึงพอเป็นประตูกระจกใสๆเนี่ยเราจะมองเห็นด้วยว่าเวลาใครเดินเข้าเดินออกจะได้ระวังกันได้นะครับ ภายในครัวครับในบ้านมาตรฐานเนี่ยเขาจะให้เป็นครัวเปล่าๆตรงผนังฝั่งเนี่ยเขาจะวางพวกงานระบบท่อน้ำดีน้ำทิ้งเตรียมมาให้แล้วให้เราสามารถไปบิวเคาน์เตอร์ครัวต่างๆเพิ่มเติมได้นะส่วนด้านขวามือของผมเนี่ยจะเป็นหน้าต่างทางฝั่งด้านหน้าบ้านที่สามารถเปิดรับแสงธรรมชาติเปิดระบายอากาศภายในครัวได้นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นประตูที่เป็นประตูฝั่งหลังบ้านและเปิดไปเชื่อมโยงกับพื้นที่ลานซักล้างนั่นเองครับ
ทีนี้ครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมขึ้นมาดูที่ชั้นบนกันบ้างนะครับด้วย character ของบ้านหลังนี้อย่างที่บอกว่าเป็นบ้านหน้ากว้างนะครับทำให้การจัดโซนนิ่งของเขาเนี่ยเข้าใจค่อนข้างง่ายเลยนะครับคือพื้นที่ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นโซนของห้องนอนลูกๆตรงกลางเนี่ยจะเป็น Family Area และพื้นที่ฝั่งตรงข้ามกันจะเป็นห้องนอน Master Bedroom นั่นเองนะฮะพูดถึง Family Area นิดนึงนะครับอันนี้ก็คือ Living Area จุดที่สองนั่นเองนะครับสำหรับครอบครัวไหนนะครับที่คุณพ่อคุณแม่มีแขกมาบ่อยๆนะครับเราก็สามารถใช้ Living จุดที่หนึ่งที่อยู่ที่ชั้นล่างเนี่ยเอามาพูดคุยงานกันได้และสมาชิกส่วนอื่นๆอย่างลูกๆนะครับเขาก็นั่งดูทีวีดูซีรีส์ Netflix ตรงนี้ต่อเนื่องกันได้นั่นเองนะครับหรือว่าก็เป็นจุดที่สมาชิกในครอบครัวตอนดึกๆนะฮะมานั่งดูทีวีพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วพอจบแล้วก็แยกย้ายเข้าห้องนอนได้เลยนั่นเองนะครับทีนี้มาพูดถึงห้องนอนกันบ้างเริ่มจากห้องนอนลูกๆที่อยู่ฝั่งนี้กันก่อนเขาจะอยู่ด้วยกันนะครับใกล้ๆกันห้องนอนลูกๆสองห้องนี้จะต้องออกมาใช้ห้องน้ำร่วมกันที่โถงทางเดินด้านนอกตรงนี้นะครับห้องน้ำห้องนี้ฟังก์ชันมาตรฐานเลยครับแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้มีช่องแสงขนาดใหญ่นะครับสามารถระบายความชื้นได้ถ้าเราไปติดตั้งพวกผ้าม่านหรือว่าฉากกั้นอาบน้ำกระจกนิรภัยเนี่ยก็กั้นแยกเป็นโซนเปียกแบบจริงจังได้เลยนะครับทีนี้ห้องนอนลูกทั้งสองห้องนะฮะขนาดเขาจะใกล้ๆเคียงกันแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับไอเดียของบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาไม่ได้จัดห้องนอนลูกของใครของมันนะครับอันนี้เขาทำให้ดูเป็นไอเดียแล้วกันนะห้องหนึ่งอ่ะเขาจะเอาวางเตียงนอนสามฟุตครึ่งแบบสองเตียงอ่ะมาอยู่ด้วยกันเลยและพื้นที่ตั้งแต่โซนปลายเตียงก็จะเป็นโซนแต่งตัวไปนะฮะระยะค่อนข้างกว้างทีเดียวนะครับส่วนอีกห้องหนึ่งนะครับเขาจะทำเป็นห้องกึ่งอเนกประสงค์นะฮะห้องนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นพักผ่อนกับห้องทำงานส่วนตัวก็ได้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นไหมฮะว่าห้องนอนทั้งสองเนี่ยตำแหน่งของเขาเนี่ยจะเป็นห้องมุมทั้งคู่เลยซึ่งจะได้ช่องแสงทั้งสองฝั่งซึ่งถ้าว่าไหนด้านนอกบ้านของเราเนี่ยเขาอากาศดีๆนะเราก็เปิดหน้าต่างสองบานเนี่ยพร้อมๆกันนะครับลมเนี่ยก็จะสามารถโฟลว์นะฮะทางเข้าและทางออกได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับแล้วห้องนี้ก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบห้องอเนกประสงค์ฟังก์ชันอื่นๆได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นห้องเก็บของแต่งตัวเพิ่มเติมของคุณแม่ก็ได้หรือว่าจะทำเป็นห้องพระก็ได้นะครับ
สำหรับห้อง Master Bedroom ของบ้าน type นี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เลยเพราะว่าจะเป็นห้องนอนไซส์ใหญ่ที่ไม่ได้มีแค่ส่วนวางเตียงนอนอย่างเดียวแต่ว่าจะมีส่วนนั่งเล่นอยู่ภายในห้องนอนที่แยกออกมาเป็นสัดส่วนด้วยทางด้านหลังผมตรงนี้นะครับห้องนี้จะเหมาะกับคนที่ไม่ได้อยากได้ห้องที่วางแค่เตียงนอนนะแต่อยากจะมี พื้นที่อเนกประสงค์ที่อาจจะจัดเป็นสวนนั่งเล่นแบบบ้านตัวอย่างแบบนี้ก็ได้นะครับ เอาไว้นั่งเล่นอ่านหนังสือชิลๆหรืออาจจะเป็นมุมนั่งทำงานอยู่ภายในห้องนอนของเรา หรือแม้แต่จัดเป็นโซนของแต่งตัวเป็นโต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่อยู่มุมนี้เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้จะได้ช่องแสงทั้งสองฝั่งตรงนี้ส่องมาบรรยากาศค่อนข้างโปร่งทีเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนของวางเตียงนอนเนี่ยเขาจะอยู่ทางด้านฝั่งหน้าบ้านตรงนี้นะครับ ก็วางเตียงไซส์ใหญ่เป็น king size ได้ แล้วก็ยังเป็นห้องนอนที่สามารถเปิดเชื่อมโยงไปกับระเบียงฝั่งด้านหน้าได้ด้วยนะครับ ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งด้านนี้ครับ ถ้าเป็นบ้านมาตรฐานเนี่ยตรงนี้จะเป็นพื้นที่เปล่าๆที่อยู่ใกล้กับห้องน้ำนะครับ แต่ว่าเราสามารถจะจัดคล้ายๆกับบ้านตัวอย่างแบบนี้ได้ คือเขาทำเป็นมุมของ walk-in closet นะครับ เวลาบิวตู้เสื้อผ้านะคุณผู้ชม เราสามารถจะบิวได้เป็นตลอดรูปตัว L ของผนังตรงนี้เลย รวมถึงฝั่งตรงข้ามนี้ก็ได้อีกตู้หนึ่ง คือสามารถเก็บเสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าขนาดของห้องน้ำภายในห้อง Master Bedroom เนี่ยจะไม่ได้ใหญ่มาก ค่อนข้างจะมาตรฐานเลยคุณผู้ชม เพราะว่าจะเห็นว่าเขาจะค่อนข้างเน้นพื้นที่ใช้สอยที่อยู่ภายในห้องนอนซะมากกว่า ห้องน้ำเนี่ยก็จะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกแบบนี้นะครับ โซนแห้งเนี่ยก็จะมีอ่างล้างหน้า มีโถสุขภัณฑ์ แล้วก็ส่วนเปียกก็คือด้านนี้ด้านในสุดจะมีการติดตั้ง shower ไว้ให้ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าห้องน้ำของบ้านหลังนี้ทุกห้องเลยนะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ชั้นหนึ่งหรือชั้นสองนะครับ จะได้ช่องแสงค่อนข้างใหญ่เลยนะครับทำให้ภายในห้องน้ำอาจจะได้บรรยากาศที่โปร่ง แล้วก็เปิดระบายอากาศได้ดีด้วยครับ
ที่ตั้งของโครงการ VENUE Flow แจ้งวัฒนะนะครับ ตั้งอยู่บนถนนทางหลวงชนบทนนทบุรี สองศูนย์ห้าหนึ่ง ครับ หรือว่าคนแถวนี้เรียกกันว่าซอยวัดสะพานสูงนะครับ ซึ่งเข้ามาจากถนนสะพานนนทบุรีบางบัวทองประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เมตรครับ นอกจากนี้นะครับ ถนนด้านหน้าโครงการยังไปเชื่อมต่อกับถนนหอการค้าไทย ซึ่งเป็นถนนที่ตัดใหม่กว้าง สี่ถึงหก เลนนะครับและสภาพแวดล้อมระหว่างทางที่สัญจรนะครับ ก็มีการจัดทัศนียภาพสีเขียว เน้นความร่มรื่นจากต้นไม้ทั้งสองฝั่งตลอดที่ขับเข้ามานะครับ มีร้านอาหารต่างๆกับมินิมาร์ทที่พอออกไปพึ่งพิงได้อยู่นะครับ รวมถึงมีโรงเรียนนานาชาติ เอส ไอ เอส บี แล้วก็โรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้าอยู่ด้วยนะครับ และยังสามารถวิ่งไปออกถนนชัยพฤกษ์ได้นะครับ รวมไปถึงขับรถไปทางบริเวณห้าแยกปากเกร็ดบนเส้นแจ้งวัฒนะระยะทางประมาณ หกจุดเจ็ด กิโลเมตร หรือประมาณ สิบ นาทีนิดๆเท่านั้นครับสรุปภาพรวมของโครงการ VENUE Flow แจ้งวัฒนะครับ โครงการนี้เหมาะกับใครครับ อันดับแรกก็คือทำเลของโครงการนี้ผมว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ตามหาบ้านในโซนหัวใจหลักๆของนนทบุรี ก
อืม
็คือแจ้งวัฒนะปากเกร็ด
ครับ
เพียงแต่ว่าทำเลตรงเนี้ยมันจะขยับออกมาหน่อยนึงเอง
อา
ถนนด้านหน้าโครงการคือถนนวัดสะพานสูงนะครับ
ครับ
ซึ่งการที่ขยับออกมาข้อดีที่เห็นได้ชัดอย่างแรกคือราคาหรือว่า budget ที่ถูกลงนั่นเองนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างให้เห็นภาพขึ้นนะครับ ตรงโซนแจ้งวัฒนะปากเกร็ด ณ ปัจจุบันนะฮะถ้าคุณไปตามหาบ้านโครงการจัดสรรมือหนึ่งนะครับ
อืม
บนถนนเส้นดังๆต่างๆ อย่างเช่นบนถนนแจ้งวัฒนะนะครับถนนติวานนท์
ครับ
หรือว่าถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีนะครับตรงโซนเหล่านั้นอ่ะราคาบ้านไปเกือบเกือบสิบล้านแล้วก็สิบล้านบาทขึ้นไปหมดแล้ว
อืม อื
นะครับการที่เราขยับมาตรงโซนเนี่ยราคาก็จะถูกลงอย่างโครงการเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณห้าล้านกลางๆถึงเจ็ดล้านกลางๆนั่นเองครับ
ม ครับ
ส่วนของภาพรวมภายในโครงการนะครับมีสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเหมือนกัน
อืม
ก็คือเรื่องของการจัดฟังก์ชันพื้นที่ส่วนกลางที่หลากหลาย
อืม อืมอืม
อย่างที่ผมเล่าไปในรายการและคุณผู้ชมก็คือโครงการเนี่ยเขาเรา grouping มาให้แล้ว
ครับ
ส่วนกลางที่หลักๆเห็นได้ชัดอยู่สามหัวข้อคือโซนของพื้นที่ทำงานในพื้นที่ส่วนกลาง
อืม อ่า อาคารคลับเฮาส์
อาคารคลับเฮาส์นะฮะแล้วก็โซนหนึ่งก็คือโซนของพื้นที่เด็กนะฮะที่เขาจะมีทั้งพื้นที่
อ่า อืม
indoor แล้วก็ outdoor
อืม ครับ
และกลุ่มที่สามคือการออกกำลังกายไม่ได้มีแต่สระว่ายน้ำกับฟิตเนสนะฮะที่นี่ก็จะมีโซนที่ครอบครัวสามารถไปตีแบดกันได้นะฮะสามารถไปเล่นบาสกันได้ทุกช่วงวัยด้วยเพราะเขาออกแบบให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ
อืม อ่า สนามกีฬา ครับผม อืม อืม
ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากๆสำหรับครอบครัว
อืม
เราสามารถชวนครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆมาเล่นได้ภายในรั้วบ้านของเรานั่นเองครับ
ครับผมแล้วก็บรรยากาศก็ร่มรื่นด้วยนะ เพราะว่าต้องบอกว่าวันที่เรามารีวิวเนี่ยเป็นวันที่โครงการเขาเปิดตัวมาแล้วประมาณปีกว่าๆนะต้นไม้ใหญ่ต่างๆของเขาก็เติบโตเต็มที่เราจะเห็นบรรยากาศของร่มเงาต่างๆเยอะมากขึ้นแล้วนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วเขาก็ยังมีคอนเซปต์ในการที่จะแทรกพื้นที่สีเขียวอะเข้าไปในตัวอาคารคลับเฮาส์ให้รู้สึกว่านั่งอยู่ในอาคารคลับเฮาส์แหละแต่ก็ยังมองเห็นพื้นที่สีเขียวที่อยู่ใกล้ๆตัวอยู่นะครับ
อ่า ครับ
รวมไปถึงการจัดตำแหน่งพื้นที่สวนหย่อมอะที่กระจายออกเป็นสองจุดทั้งโซนด้านหน้าและโซนด้านในผมว่ามองเป็นข้อดีเลยนะสำหรับลูกบ้านที่เขารู้สึกว่าเวลาเขาจะไปใช้งานพื้นที่สวนอ่ะเขาไม่ต้องเดินไกลอ่ะไม่ว่าเราจะอยู่โซนด้านในโครงการหรือว่าจะโซนด้านหน้าก็ตาม
อืม อืม อ่า ครับ
นะครับส่วนบ้านของโครงการนี้นะครับเขาก็จะเป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดเลยเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นที่มีให้เลือกทั้งหมดสาม type นะครับ
อืม
ซึ่งความเป็นบ้านเดี่ยวนะแล้วก็จะได้ผืนที่ดินเนี่ยขนาดตั้งแต่ห้าสิบตารางวาขึ้นไปตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังได้สวนรอบบ้านด้วยให้เราปลูกต้นไม้ได้
อืม
ใครเลี้ยงสัตว์นะเลี้ยงสุนัขเลี้ยงน้องแมวเนี่ยเขาจะได้มีพื้นที่วิ่งรอบๆบ้านของเราสบายๆนะครับแล้วก็บรรยากาศภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นห้องต่างๆเนี่ยก็จะดูโปร่งด้วยเพราะว่าการออกแบบช่องแสงเราจะออกแบบได้รอบบ้านเลยนะครับ
อ่าเลี้ยงน้องหมาน้องแมว ครับ อืม
ส่วนฟังก์ชันการใช้งานของบ้านที่นี่นะครับเขาก็จะมีให้เลือกตั้งแต่
ครับ
สามถึงสี่ ห้องนอนแล้วก็บ้านทุก type จะจอดรถได้สองคันนะครับ
ครับผม
สำหรับบ้าน type เริ่มต้นของที่นี่นะครับเขาก็จะเป็นบ้านแบบสามห้องนอนนะครับจะอยู่ชั้นสองหมดเลยอันนี้ก็จะเหมาะกับครอบครัวที่อาจจะมีพ่อแม่แล้วก็ลูก
อืม
หนึ่งถึงสอง คนนะครับแต่
อ่าเป็นครอบครัวเริ่มต้น
เริ่มต้นได้แต่ถ้าใครที่เริ่มขยับขยายมีครอบครัวใหญ่ขึ้น
อืม อืม
อาจจะมีผู้สูงอายุมาอยู่ด้วยเนี่ยผมแนะนำว่าต้องขยับมาเป็นบ้าน type กลางหรือ type ใหญ่
อืม
ที่เขาจะมีสี่ห้องนอนนะครับแล้วก็จะมีหนึ่งห้องนอนที่อยู่ที่ชั้นล่างรองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุที่ไม่ได้
อ่า สะดวกขึ้นขึ้นบันได
สะดวกในการขึ้นลงบันไดทุกวันนะครับ
ครับ
รวมไปถึงจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของบ้าน type กลาง type ใหญ่คือขนาดของห้อง Master Bedroom ที่ชั้นสองที่จะเป็นไซส์ใหญ่เลยจะไม่ได้มีแค่พื้นที่วางเตียงนอนกับ
อืม ใช่
walk-in closet เท่านั้นแต่ว่าจะมีอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมนั่งเล่นแบบเป็นส่วนตัวในห้องนอนของ
อืม
Master Bedroom เลยนะครับก็จะเหมาะกับคนที่รู้สึกว่า ฉันอยากได้พื้นที่อื่นๆในห้องนอนอ่ะ
อ่าอ่า
จัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นก็ได้ หรืออยากจะทำเป็นมุมทำงาน หรือใครมีเสื้อผ้าเยอะๆ เราอาจจะทำเป็นอีกหนึ่งมุม walk-in closet ขนาดใหญ่ภายในห้องนอนของเราก็ได้นะครับ ซึ่งบ้านโครงการนี้นะครับเขาจะทำบ้านตัวอย่างให้ดูครบทั้ง สาม type เลย ใครที่สนใจก็มาดูของจริงกันได้ครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดข้อมูลเจาะลึกในโครงการแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube รวมถึงฝากติดตามพวกเราในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ
ครับผมหรือสามารถเข้าไปอ่านรีวิวเจาะลึกเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ think of living dot com นะครับสำหรับวันนี้รายการคิดเรื่องอยู่ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ